พ่อที่เคารพอย่างสูง ดิฉันได้อ่านหนังสือสวดมนต์ซึ่งเขามีคำแปลเสร็จเรียบร้อยเขาบอกว่า ถ้าหากว่าสวดบทนี้แล้วโรคภัยไข้เจ็บจะหายเขาบอกว่าอะไรสักกตวาอะไรนังละนังอะไรจะจำไม่ค่อยถนัด ก็อยากจะมาเรียนถามหลวงพ่อว่าถ้าสมมุติหลวงพ่อจะสวดบทสักกวาละนังละนังตัวหลวงพ่อจะมีโอกาสหายจากโรคภัยไข้เจ็บไหมถ้าหลวงพ่อสวดไม่ได้ลูกจะเอาตำรามากางเพื่อสงเคราะห์หลวงพ่อเจ้าค่ะ
เอางี้ไอ้หนูไปสวดแทนนะ
ครับ
ไอ้ขืนสวดสักตวาหรือหนังหรือหนัง
สักกตวาอ๋อปกติบทนี้เป็นบท บทอะไร
บอกหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
อ๋อทุกสอบข้อไปนะ อ๋อก็ พอดีเหลือเวลาอีกนาทีหนึ่ง
อันนี้อย่าลืมนะว่า
อะอะไรครับหลวงพ่อครับ
พระพุทธเจ้าท่านเป็นเจ้าของศาสนา
อ๋อ
บทสวดมนต์ทุกบทก็เนื่องจากท่านทั้งหมดใช่ไหม
ครับครับ
ก็ต้องไหว้พระเจ้าแต่พระเจ้าเองก็ป่วย
อ๋อ
ก็ลืมไปมั้ง
ครับครับ
ก็มีมีคนก็เขียนจดหมายไปบอกฉันเขียนมาจากลำปาง
โอ้โหว่าไง
ให้สวดมนต์บทนี้จะหายจากโรคเขาบอกพระพุทธเจ้าเทศมาก่อนนิพพานแปดปี ท่านอ่านมาแล้วฉันก็ทราบทันทีว่าอีตานี่ อ่านหนังสือน้อยไป
อ๋อ
อาจจะอ่านมากแต่ว่าคิดน้อยลืมไปว่าพระเจ้าเองก็ป่วย
โอ้
เห็นไหมล่ะ
ครับครับครับ
เพราะตามปกติท่านก็ป่วยอยู่เสมอต้องมีหมอชีวกุมารภัจเป็นหมอประจำตัว เห็นไหมล่ะ
ครับ ครับ
เรื่องการป่วยมันสวดมนต์หายมาอะไรหรอก
มันไม่เกี่ยวกับเรากฎกฎกฎของกรรมงั้นนะครับ
กฎของกรรม